น้อยกับบ่มีหยังหลายไม่เฮ็ดฟาร์มแน่ซื้องัวเขาแน่แต่ก็ได้
ครับ
คือมันสิมีอยู่พวกเวียดนาม
ครับ
จีนเขมรส่งให้สสซื้อนำ
อ
ครับผมื
ม
ขอส่งหลายสาขา
ครับ
คือพวกจีนนี่เขาสิซื้อหลาย น้ำหนัก600ขึ้นไป
ครับ
แต่ก่อนโควิดนี่สิซื้อ กิโลละ102 บาท
อืม
เสียแปรนี่สิเอากิโลละ2 บาท
ครับ
ซื้อมาใหญ่ คือบริวารเอาแต่ พวกเวียดพวกจีนมันสิให้จังซั่น
อ๋อเพิ่นสิแบ่งให้เนาะครับเนาะ
คือได้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเยี่ยม ฟาร์มงัวขุนนะครับอันนี้คือเป็นมือใหญ่นะครับเป็น คนซื้อขายนะครับพ่อแปรนี่คือเป็นคนซื้อคนขายงัว ส่งเวียดนามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวสิมีเนื้อหาจังไดแน่นะครับเข้าสิไปคุยกับพ่อแปรนำกันนะครับไปกันเลยครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับขออนุญาตให้แนะนำตัวนะครับพ่อ
อ้าวนี่ฟาร์มพอแปร เอาบัตรพักยาหน่อยเนาะเพราะว่า มันอยู่พื้นที่พักยาหน่อย
ครับผม
แต่ก่อนอยู่บันแดงเลยย้ายมานี่เลยปี2 ปีนี่ครบ
ครับ
เลยมาเลี้ยงงัวลองเมืองแต่ก่อนกับบ่มีหยัง
ครับ
เลย
เริ่มเลี้ยงงัวเนี่ยมาโดนหรือยังครับ
มาได้2 ปีนี่
2 ปีนี่
แต่ก่อนเป็นคนจับงัวให้จีนให้เวียดนามบ่ทันได้
อื ม
เลี้ยง
ครับ
กับบ่ทันมีหยังก็เลยมาเฮ็ด ต่อตั้งถึงมาในเล็กน้อยๆกับบ่มีหยังหลายมาเฮ็ดฟาร์มแน่ซื้องัวเขาแน่แต่ก็ได้
ครับ
คือมันสิมีอยู่พวกเวียดนาม
ครับ
จีนเขมรส่งให้สสซื้อนำครับผมื
อ ม
ขอส่งหลายสาขา
ครับ
คือพวกจีนนี่เขาสิซื้อหลาย น้ำหนัก600ขึ้นไป
ครับ
แต่ก่อนโควิดนี่สิซื้อ กิโลละ102 บาท
อืม
สิแปลนี่สิเอากิโลละ2 บาท
ครับ
ซื้องัวใหญ่ คือบริวาเอาแต่ พวกเวียดพวกจีนเพิ่นสิให้จังซั่น
อ๋อเพิ่นสิแบ่งให้เนาะครับเนาะ
คือได้ครับเพิ่นสิแบ่งให้กิโลละ2 บาท
กิโลละ2 บาท
ซื้อได้ทีละ100 โต200 โตจังซี่ก็ได้แน่เพื่อใส่แต่ก็บ่มีหยังหลาย
ครับ
มาซื้องัวมาเฮ็ดฟาร์มเขาแน่ แต่ก็ยังถูกคือเก่า
โอ้ยเป็นทอมโตนะครับพ่อแม่พี่น้องครับหมอแมนธรรมดาอยากให้พ่อแปรย้อนไปว่าเป็นหยังจังไดมาโหกับ
ยัง บ่ทันมีหยังหลาย
พ่อค้าจีนพ่อค้าเวียดนามเนี่ยครับ
อ๋อแต่ก่อนนี่เป็นคนซื้องัว เป็นคนซื้องัวให้สมาชิก
ครับ
แต่ก่อนซื้องัวกับบริซื้อหยังหลายซื้อเสือเก้าตัว10 ตัวนี่ล่ะเอามาให้สมาชิก และจีนเวียดนามเขาได้เบอร์โทรจาก พวกซื้องัว
ครับ
อยู่ตลาดล่ามแล้วก็แต่ก่อนมันมีอยู่ตลาดสวายอยู่สุรินทร์
ครับ
เขาเจ้าก็เลยโทรหาว่า หูจักว่าได้เบอร์โทรจากพวกนั้นพวกนั้นมาเขาเจ้าก็เลยให้ไปซื้องัวให้หูจักจังซี่
อืม ครับ
มันก็ได้ติดต่อเนื่องกันมาซื้ออยู่ประจำแต่เดี๋ยวนี้เขาก็จะได้อยู่80 โต
อ๋อ
เวียดนามแต่ว่าอยากได้600แต่มันหาบ่ได้
ครับ อ๋อ
แต่ว่ามื้อนี้ก็ไป ขายงัวอยู่
น้ำคุณครับ
น้ำพุน
ครับ
เมื่อน้ำพุนก็เลย มี พวกสมาชิกที่ขายงัวอยู่บ้าน อย่างมันต้องหูบ่หยัง
อ๋อต้มหูแมนอยู่ครับ
มันต้องหูเพิ่นก็ว่าอยากให้ไปเบิ่งให้เพิ่นอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ไปยังค่ายากอยู่
อืม
ขายงัวแต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันได้เร่งมาได้ดอกงัวเพิ่นมีอยู่20-30 โตแต่มันเป็นงัวกลุ่ม
ครับ
ทั้งเบิดมีอยู่50 โตแต่งัวมันบ่เต็มเบิด
อืม
ก็เลยว่าให้เพิ่นไว้อยู่97 บาท
ครับ
ถ้างัว600ขึ้นไป
ครับ
นี่ก็สิซื้ออยู่เพราะว่าเวียดนามโทรลงมาว่าให้หางัวให้แต่2-3มื้อล่ะ
ครับ
ไปหาพังทั้ง อุทุมพรก็บ่ได้เมืองจันทน์ก็บ่มีแต่ก่อนไปจับเคยไปจับให้เขาอยู่ประจำ
อืม ครับ
จับเทื่อละ100 200 ตัวอยู่หั่น
ครับ
อยู่เมืองจันทน์
ครับอยากให้พ่อแป๊วเว้าถึงว่าการเลี้ยง งัวขุนกับงัว ต้นน้ำแบบนี้นี่มันแตกต่างกันจังไดครับพ่อ
มันก็แตกต่างกันหลายอยู่แต่ว่ามันก็ได้ลงทุนคือหนึ่งถ้าเลี้ยงงัวขุนนี่มันจะได้ต้นทุนมันจะสูงเล็กน้อย
ครับ
คือ การเฮาซื้อเขา มันก็ได้ซื้องัวรอยใหญ่แน่ คือเลี้ยงนี่เพื่อว่าเลี้ยงบ่โดน
ครับ
ต้นทุนมันสูงซื้อ40,000ขึ้นไป แต่ว่าบ่ให้เกิน 45,000 45,000ถอยลงมาคือเฮาสิเลี้ยงอยู่2
อื ม ครับ
เดือนกลัวๆ2 เดือน28 มื้อนี่จับเลยโอเค
อื
ถ้าได้ขาคนใดเลี้ยงถึกสูตรถึกลักษณะของมัน
ม ครับ
ครับ มานี่ก็เลยมันบ่มีงัวใหญ่สิซื้อมันว่าติดโรคโควิดเลยหันมาซื้องัวแม่อีก
อืม
แต่ก็ได้ซื้องัว ผูกมาอีกอยู่40 โต
ครับ
มาให้สมาชิก เอาไปขุนต่อ
อื
143,000 ตีเบิดงัว
ม 43,000นี่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับพ่อ
น้ำหนัก380 โล
ประมาณ380แล้ว
แมนเพราะว่าโซ่
นะครับละ ครับราคาอยู่ประมาณ43,000เนาะ
ครับผม
บาทนี้ก็คือพ่อนี่แนะนำสมาชิกให้คุณระยะสั้น
ครับ
ก็คือแค่2 เดือน
ครับ
ครับ2 เดือนก็สามารถได้จับแล้วนะ
2 เดือน28 มื้อจับเลยโอเค
2 เดือน 28มื้อก็เท่ากับ3 เดือนเนาะ
ครับ
3 เดือน3 เดือนมันเท่าจับเท่าสิอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับจับ
จับอยู่ประมาณสัก550 500ถึง500ถึง70 โลเพราะมันจะมีตัวหน่อยตัวใหญ่มีตัวกินดีมีตัวกินบ่ดี
อ๋อ ประมาณ500ถึง570โลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็
แมน
คิดไปกิโลละ100นี่ก็ตกประมาณ50,000ถึง57,000นะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็ถือว่ามีกำไรเนาะหาค่าใช้จ่ายออกสมาชิกอาจจะมีกำไรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
มีกำไร ทางค่าใช้จ่าย เฮาก็จะเตียหลาย
ครับ
คันถึงตัวละสมมุติว่าต่ำกับตัวละ 3,000เกินขึ้นไปสมมุติว่าตัวกินดีตัวใหญ่มันก็มีตัวละ7-8,000หรือถึงหมื่นจังซี่
ครับ อื
ก็แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดได้
ม ครับผม
ของสมาชิกว่าเฮาสิเลี้ยงได้ถึงขนาดไหน
อืม
แล้วก็คันคาดว่าเฮาสิจับซ้ำ2 เดือนก็28 มื้อหรือ3 เดือนนี่คันเฮาบ่ทันจับเลี้ยงขึ้นไปกว่านั้นก็ประมาณ ถึงบ่เกิน620 630 โลต่อโต
อืมครับ
นะเป็นงัวลอยใหญ่ครับผม
อืมครับ
บ่มีหยังหลายครับ
ครับ
ให้แนะนำท่านนั้น
ครับ ครับคันพ่อแนะนำเนี่ยพ่อแนะนำก็คือเป็นรอยใหญ่ประมาณราคาประมาณ35,000ถึง40,000เอามาขุนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็ขุนก็คือเป็น
แม่น ครับผม
oversize นะครับก็คือใส่เกิน500ขึ้นไปนะครับได้น้ำหนักดีนะครับพ่อเพิ่นว่า
แม่ ครับงัวลักษณะเลี้ยงงัวแนวนี้การเลี้ยงงัวหมุน
ครับ
ลักษณะการซื้อการขายไฟหัวดีก็ได้แน่นอนตาดีได้ตาไวเสีย
อืม
นี่ตัวนี้มันเป็นการซื้อขาย
ครับ
ถ้าเฮาหัวดีเฮาก็ซื้อไปขายมา
ครับ
ตัวนี้เลี้ยงระยะสั้นเพราะว่า ซื้อได้มืออื่นขายมือเห็นไหม
อ๋อ
ขายไปยังซี่
ครับ
การเน้นการเลี้ยงเงินระยะสั้น แต่ว่าแล้วแต่หัวไผหัวมัน
ครับ
ผู้ใดว่าตัวใดดีเฮาก็ซื้อกันไป
อืม
ตัวใดที่ว่าบ่ดีเฮาก็เอาไว้ซะก่อนอันที่ว่ามันจอยเฮาคุณไปนำเรื่อยๆกินกันไปตัวนี้มันเป็นการซื้อขาย
ครับ ครับ
คือเฮาเลี้ยงระยะสั้น
ซื้อมาขายไปเนาะครับเนาะ
ซื้อมาขายไปมันเป็นการที่หมุนเงิน
ครับ
บ่ให้เงินนอนเอาง่าย
อืมได้กำไรหลายบ่ครับโซแบบนี้ครับ
แบบนี้เฮาก็ได้ตัวละแล้วแต่ตัวละพันตัวละ1,500ตัวละ2,000ก็แล้วแต่เฮาสิขายได้
อื
ลักษณะในการหมุนไป
ม ครับ
ซื้อมาขายไปเด้อ
ครับ
พี่น้อง
แต่ว่าตัวนี้พ่อเพิ่นพ่อแปรเพิ่นเน้นงัวแม่เนาะครับเนาะ
แต่ว่า ตอนนี้เน้นงัวแม่
ครับครับ
ยังไม่ได้เอางัวขุนเขายังได้
อื ม
เน้นงัวแม่ซื้อมาขายไปอยู่
ครับ
รอบนี้
ครับ
หาค่าอาหารไปนำ
ครับ แต่ว่าตามที่สังเกตเบิ่งนะครับก็จะเป็นชาโลเล่นะครับก็มีนะครับแล้วก็บราห์มัน
มามันก็มีน้อย
ครับบราห์มันก็มีนะครับแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นเน้นโครงสร้างที่ใหญ่นะครับสูงประมาณ140บวกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับในการเลือกซื้อนะครับบัดนี้การเลือกซื้องัวพันธุ์แบบนี้พ่อมีหยังพิเศษบ่ ต้องเบิ่งเป็นจังไหนแหน่
ก็มีพิเศษอยู่คือซื้อเอาโครงสร้างใหญ่มาให้พี่น้องเมืองนำ
ครับ
ว่าพี่น้องสิมักโครงสร้างใหญ่มีรุ่นใหญ่รุ่นน้อยนะมันมีอยู่สองระบบการซื้อขายแน่นอน
อืมครับ
เพราะว่าผู้เงินหน่อยเขาก็ซื้อตัวน้อยไป
อืม
ผู้เงินหลายก็ซื้อโครงสร้างใหญ่ไป
ครับ
หากันไป มันก็แสงคนไม่นำ
ครับ
พี่น้องก็ให้บ่คือกันมันแม่ลักษณะกันที่ให้ว่าให้พี่น้องซื้อแบบนี้แบบนี้เบิดเด้อ
อ๋อ
มันก็ซื้อบ่ได้มันว่าผู้เงินน้อย
ครับแม่นครับ
ผู้เงินหลายเขาก็สิซื้อไปตัวใหญ่
ครับ
ผู้เงินน้อยเขาก็ซื้อไปตัวน้อยหมุนกันไป
อืม
บางคนก็เอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์บางคนก็เอาไปขุน
ครับ
ลักษณะโครงสร้างใหญ่นี่ก็เพิ่นก็ แนะนำว่าให้เอาไปขุนล่ะคันเพิ่นซื้อออกไปจากเฮาว่าเจ้าต้องไปขุนมันสิน้ำหนักเท่านี้เท่านี้เท่านี้จังซี่
อื มครับ
นะมันเบิดต้นทุนมัน คันมันกินนี่งัวรุ่นนี้กินเบิดตัวละ15กระสอบถึง20สอบคือโอเคขายได้
อื
นะ
มครับ
ไล่ต้นทุนไว้
ก็จะเป็นตัวใหม่เลย
จะเป็นตัวใหม่เลยขายได้เลย
นะครับ ครับ
แม่นว่าเขียงมาเบิ่งกับมา
ครับบัดนี้การซื้องัวแม่ที่ว่านี่ครับมีข้อตำหนิบ่ต้องขอจำกัดบ่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เป็นมีทางเฮานี่สิบ่ต้องซื้อ
มันบ่มีข้อจำกัดคือคันถ้าซื้อมาขุนนี่บ่มีข้อจำกัด
อืม
แต่ว่าถ้าซื้อมาเฮ็ดพ่อพันธุ์หรือมาเฮ็ดแม่พันธุ์นี่เฮาสิมีข้อจำกัดอยู่ว่าซื้อเอาหนึ่งตัวหนุ่ม
ครับ
สองโครงสร้างดี ลักษณะที่การเอามาเฮ็ดแม่พันธุ์
ครับผม
ให้มันเป็นแม่พันธุ์ให้มันคือผลลัพธ์ออกมาคือสิเป็นตัวลูกใหญ่
อื
มันสิเป็นแบบนี้
ม ครับ
มันสิคันเฮาโครงสร้างน้อยมาเลี้ยง มันก็น้อยแม่นบ่
ครับ
เอาโครงสร้างใหญ่มากมันโตลูกมามันก็เป็นเงินดี
อืม
เดือนสองเดือนก็ตกตัวละ2-3 หมื่นนี่สิ
ครับ
โอเค
ครับ
งัวนี่มันเป็นงัวทองแรกเพราะมันเป็นแม่สาวมันสิมีทองอยู่สองตัว
ครับ
มีแม่กาตัวหนึ่งซาโรเล่ตัวหนึ่งแต่สองตัวนี่มันเป็นงัวแม่สาว
อืม ครับ
อีกบุญกระเซิง
ครับ
บ่เกินเดือน6กันว่าไงภาษาบ้านเฮาว่า
อ่าครับ
แต่ว่าช่วงนี้ก็ เป็นแม่พันธุ์เอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์ แต่ว่าคงคือสิได้ขายอยู่ดอกมืออื่นนี่ มือนี่คือสิได้ขายเพราะว่าเพิ่นจับจองไว้แล้ว
อ๋อเพิ่นจับจองไว้แล้ว
นะ งัวซุมนี้เพิ่นจับจองไว้แล้ว
ครับ
แต่ว่าก็เพิ่นมาถ่ายทำ YouTube ก็เขามาโฆษณาให้เพิ่นเบิ่งนำเพื่อ แต่ว่าถ้าผู้ใดคือบ่แม่นว่าเจาะจงไว้สิขายให้แต่พวกเจาะจงไว้ได้
ครับ
ผู้ใดมาซื้อขายได้เลยเพราะมันเป็นพอมันเป็นพ่อค้า
อ๋อเพิ่นได้มาซื้อ ครับผม
มันเป็นเงินหมุนตัวนี้มันเป็นงัวแม่พันธุ์ผู้ใดอยากได้ก็
อืม
เชิญมาฟาร์มเสียแปรทั้งวีทั้งบ้านพักกันน้อย
ครับ ยังแบ่งอยู่เนาะ
ยังแบ่งอยู่
ยังแบ่งอยู่นะครับ
เพราะมันก็ยังมีหลายโต
ครับเอาอยากให้พ่อเว้าถึงว่าอยู่นี่พ่อคือเน้นแต่สายเหนือแท้ครับเป็นหลัก
เพราะว่าอยู่นี่นี่มันเป็น คนเลี้ยงซาโลเล่มันหลายแม่นบ่
ครับ
สิบ่ซื้อบามันบ่ให้ซื้อบามันมาเข้าเพราะว่าเน้นซาโลเล่อย่างเดียวเพราะว่า คือมันถนัดทางนี้ว่าง่ายๆว่าถนัดทางซาโลเล่
อ๋อครับผม
มันสิได้ซื้อแต่ซาโลเล่ทางนี้แต่ว่าแขกไปซื้องัวบามันงัวนี่มาเฮ็ดบ่ได้
ครับ ครับ
เพราะว่า มันบ่ถนัดทาง
ครับความถนัดเนาะครับเนาะ
ความถนัดอยู่ในงัวซาโลเล่ว่างัวรุ่นนี้มันสิขายได้เท่านี้งัวรุ่นนั้นมันสิขายได้ส่ำนั้นจังซั่นจังซั่น
อืมคือมีประสบการณ์
นี่นะ อันนี้ มันมีประสบการณ์ทั้งนี้แล้ว
ครับมีประสบการณ์ทางนี้
คือมันตลาดมันสิกว้างกว่างัวบามันหน่อยไง
ครับ
ซาโลเล่ถ้าฮู้เด้ถ้าบ่ฮู้แล้วก็มือตึบจบไปว่าโอ้ยข้อยบ่ฮู้ซื้อของขายดอก
อ๋อ ครับผมครับอยากให้พ่อเว้าถึงลักษณะแม่พันธุ์ที่ดีของสายเหนือของซาโลเลเนี่ยพ่อแนะนำพ่อแม่พี่น้องเพิ่นแหน่ครับ
โอ้ยจะสิว่าจังได๋เด้
จักสิว่าจังไดเด้อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ว่าเด้ อย่างนี้นะ
พ่อเพิ่นว่านะครับ
ตัวนี้คันให้คำแนะนำหลายแต่ว่าเป็นการคุยเนาะ
ครับ ครับผม
การพี่น้องว่า เลือกสิเชื่อว่าคันเฮาเลี้ยงซาโลเล่เป็นตัวผู้ ราคามันก็สิดีน้ำหนักมันก็สิหลาย
ครับ ครับ
นี่นะถ้าเป็นแม่พันธุ์ มันสิดีอย่างหนึ่งถ้าเฮาเลี้ยงพันธุ์เป็นตัวแม่เฮาอยากสืบสายพันธุ์มาเฮาก็เลี้ยงเอา
ครับ
เล่ให้มัน บ่หาแต่ 100% ก็ได้
ครับผม
นะขนาด
ตรงเบิ่งลักษณะจังไดครับพ่อ
37 ลักษณะเจ็ด
ขาใหญ่แข้งขาตูดหนาจังซี่บ่
แข้งขาใหญ่หนาจังซี่ล่ะทึมๆแบบนี้ล่ะเบิ่งเอา
อืม ครับ
พี่น้องก็คงสิเห็นเพราะว่าถ่าย YouTube อยู่
อืม ครับ
นี่เบิ่งเอาลักษณะของการซื้องัว
ตัวนี้ก็คือเหมาะแล้วสิไปเฮ็ดแม่พันธุ์
เหมาะสมคือสิเฮ็ดแม่พันธุ์
ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
จังซี่ นี่พ่อแม่พี่น้องคันถ้าสนใจก็เบิ่ง
ครับ
เอาจังซี่
อืม
บ่มีหยังหลาย
บ่มีหยังหลายนะครับเดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับงัว
ครับ ครับ
อยู่นี่นะครับเพิ่นกะไว้เป็นแม่พันธุ์นี่สังเกตกกขานะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ขาใหญ่
ขาใหญ่นะครับแล้วก็
ขาใหญ่ลาม
ครับช่วงท้ายนะครับก็คือลามคำว่าลามเนี่ยหมายถึงว่าช่วงลึกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ลึก ลาม
ช่วงลึกนะครับแล้วก็ท้ายเนี่ยก็สีใหญ่นะครับท้ายหนาดีนะครับอันนี้ก็ส่วนสูงอยู่นี่ก็คือที่ ไล่ๆกันเบิดนะครับว่าต่ำกว่า135ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่คือลักษณะแม่พันธุ์อยู่นี่ที่เพิ่นว่า คงเป็นลักษณะที่ดีครับ ครับสำหรับการเลี้ยงวัวขุนอยู่นี่ครับพ่อเลี้ยงแบบใดแน่ครับเนี่ย
เลี้ยงเอาโครงมันซะก่อนระยะ2
ครับ
เดือน ระยะ2 เดือนนี่เลี้ยงหญ้าแน่หญ้าละนักหญ้ากลัว
ครับ
แล้วก็อาหารนี่ก็ให้กินบางๆไป
อืม
ก็ระยะเฮาจับจักเดือนในการเลี้ยงวัวขุนนี่
ครับ
เฮาจับ4 เดือนกว่าหรือให้จับ4 เดือนถ้าจับ4 เดือนนี่ก็ถึงว่าหน่อยมันสิบ่เกิน 450 ถึง
อืม อืมครับ
470นะ ถ้าเป็นโครงใหญ่ เฮาสิเลี้ยง อยู่2 เดือน28มื้อหรือ3 เดือน เดือนที่4เฮาก็ลดหญ้าลง แต่เฮาเพิ่มอาหารขึ้นไป
ครับ
ให้มันหนักขึ้นไปมันกิน มันสิเจริญเติบโตตัวใดกิน ตัวใดกินดีเฮาก็บ่ต้องฉีดยา
อื
ตัวใดกินดีเฮาก็ฉีดยาเพิ่มเขา
ม ครับ
อาทิตย์ฉีดอาทิตย์ต่ออาทิตย์ก็ได้คันลักษณะในการงัวบ่กินคือมียาฉีดให้มันกินน้ำ
อ๋อ ครับ
มันมีขยายโครงน้ำ
ครับ
แต่มันจะแพงแน่
อื
ในการซื้อ
ม ครับ
ยุกยา แต่ ผู้ลงทุนล่ะผู้กล้าลงทุนล่ะจะค่อยเฮ็ดตัวไหม
แม่นครับแม่นแม่นครับ
ผู้ใดผู้กล้าได้กล้าเสีย
ครับผม
อันนี้ คือพ่อแปรนี่บ่เคยไปตอกปูนของเขา
ครับ
เคยเลี้ยงแต่งัวได้เสียหยังบ่ฮู้แต่ว่าเลี้ยงงัวอย่างเดียว
ครับ
แต่ว่าคงว่าใช้ขาดทุนบ่ คิดเป็นไปได้ยาก
ครับผม
แต่ว่าน้อยหลายตัวนี้บ่ว่ากัน
ครับ
มันสิมีตัวใดน้อย มันสิมีตัวใดหลาย แต่เรื่องงัวในลักษณะการเป็นงัวขุนเด้
ครับผม
แต่เฮาก็จะซื้อน้อยเกินไปเลี้ยงหลายมันเซ็ง
อืม ครับผม
เฮาซื้อของใหญ่มาอันนี้ซื้อมาแต่ก่อนเนี่ยเอามาไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์
ครับ
แล้วงัวมันเซ็งไปได้6-7แม่ งัวกาบตัวนี้ แล้วบัดก็เลยกลับมา กลับสิมาขุนนี่ขุนบ่ได้พอเดือนเอาเบิ่งลักษณะการขุนบ่ได้พอเดือน
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับงัว
อ่า
ขุนบ่ถึงเดือนนะครับอยู่พ่อแปรเพิ่น
งัว ขุนบ่ได้ถึงเดือน
ส่วนหนึ่งก็คือเพิ่นเลือกโครงสร้างที่ใหญ่นะครับแล้วก็อาจจะราคาสูงแน่แต่ว่าเพิ่นว่าระยะเวลาการขุนมันสั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือคำแนะนำจากพ่อแปรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมาในโตร้อยน้อยๆจังซี่พ่อแนะนำบ่
งัวน้อยๆนี่บ่อยากให้เลี้ยงเพราะหยังมันมีหมู่บ้านก็ไปฉีดยาให้อยู่งัวน้อยๆเขาว่าเจ้าซื้อมาให้หยังงัวน้อยๆเพราะว่า
ครับ ครับ
มันได้เลี้ยงโดนโอกาสมันสิเลี้ยง6 เดือน
ครับ
จังค่อยสิได้ขายมันค่อยสิถึง500-600 โลจังซี่นะถ้าเลี้ยงบ่เก่งนี่
อื ม ครับ
ถ้าเลี้ยงเก่งนี่ มันก็สิประมาณ5 เดือนกว่าๆถึง6 เดือนนี่แหละจังค่อยสิถึงอยู่ขนาด500บ่เกิน520
ครับ ครับ
ในลักษณะการเลี้ยงงัวน้อย
ครับการเลี้ยงร้อยหน่อยระยะเวลาโดน
มันก็ เลี้ยงน้อยระยะเวลามันโดนแต่ถ้าเลี้ยงน้อยใหญ่ระยะเวลามันสั้น
ครับ ครับ
แต่ราคามันก็สูงแต่เฮาไปลงทุนหน่อยคืออาหาร
อืม
อาหารเฮาได้ซื้อหน่อยแต่งัวเฮามันก็พอซื้อใหญ่มาแล้ว
ครับ
คืองัวนี่มันได้สร้างโครงมันมาแล้วมัน
ครับ
มีโครงใหญ่มาเต็มแล้วเพียงแต่มาอัดมาอาหารใส่มันก็เป็นเนื้อขึ้น
อืม
แค่นั้น
ครับ
มันก็บ่มีหยังหลายนะ
บ่มีหยังหลายนะครับการเลี้ยงงัวอยู่นี่นะครับเรื่องการตลาดเด้พ่อบางคนเลี้ยงไปบ่มีหม่องขายนี่เฮ็ดจั่งใด
เอามาขายนี่
เอามาขายนี่นะครับเอาบอกที่อยู่เพิ่นอีกนะ
แม่น รับซื้อ รับซื้อ
ครับครับครับอยู่ไสครับนี่บ้านพิกัด
อยู่ คือพิกัดอยู่นี่มันเป็นบ้านผักกะยาน้อย
ครับผม
บ้านผักกะยาน้อยมันเป็นบ้านผักกะยาน้อย
ตำบลบกครับ
อำเภอโนนคูน
จังหวัดศรีสะเกษเนาะ
ศรีสะเกษ
ครับแล้วก็
รับซื้อ
รับซื้อนะครับ โคขุนนะครับ โคขุนเอาสุดท้ายแล้วนะครับ อยากให้พ่อฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องมือใหม่กำลังหัดเลี้ยงอยากเลี้ยงงัวเด้จังสิเลี้ยงไปสิขาดทุนบ่นะครับเลี้ยงไปบ่ประสบความสำเร็จพอสิแนะนำเพิ่นจังไดครับ
เฮ็ดมันก็มีอยู่หลายอย่างอยู่แล้ว
ครับ
ก็คือมือใหม่บ่ทันเคยเลี้ยงก็ซื้อมาเลี้ยงเองบ่คือบ่มีความปรึกษานำคนอื่นจังซี่มันก็สิยากๆแน่
ครับ
ว่าโอ้ยถึงงัวตัวนี้เฮาไปซื้อมามันก็ซื้องัวร้อนนั้นมามันก็เลี้ยงโดนแน่กระจายออกนำเด้
ครับ อืม
ผลสุดท้ายคือโอ้ยกูคือลงทุนหลายแท้น้อมันบ่แม่น
ครับ
เฮากินไปเรื่อยๆเฮาสร้างโครงมันไปครับกินไปเรื่อยๆกาว่าเออโครงของกูมันใหญ่เว้ยงัวซำนี้มันสิได้500โลแล้วเว้ยกูต้องขุนละบัด
ครับ
ซื้ออาหารมากินให้มันกินมื้อละ4-5 กิโลพุ่นแล้วต่อมื้อต่อโต
อืม
แต่ละคาบเลย
แต่ละคาบครับมื้อหนึงจักเทื่อครับมื้อหนึง
เอากินอยู่นี่สามเทื่อเลย
สามเวลาเลย
สามเวลา
ครับ
กินอยู่นี่สามเวลาตักขุนได้ขุนเต็มที่เลย
ครับ
สามเวลา คือลักษณะการกินนี่ ตัวใดบ่กินกินบ่หลายนี่ก็เฮ็ดแบบเก่าล่ะฉีดยาใส่เก่า
อืมเป็นกลุ่มยาบำรุงเนาะครับเนาะ
แม่นแต่ว่าอย่าใจออกแหละว่าเลี้ยงงัวนี่โอ้ยมีการขาดทุนบ่มีขาดทุนแต่เล่นโบที่ไม่ขายน้ำไปเล่นยังม่วนอยู่
ครับ ครับ ครับผม
อันนี้เลี้ยงงัวนี่คำว่าขาดทุนบ่มีแต่ว่ากำไรน้อยหลายที่บ่ว่ากัน
อืม
แม่นว่าเลี้ยงงัวคุณ
ครับครับ
ยามไรนี้น้อยที่สุดล่ะตัวละ2,000
ครับ
เลี้ยงงัวคุณนะ
ครับเรียกว่าขุนนะครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นการันตีให้เลยนะครับ
การันตีให้เลย
ครับ
ถ้าอยู่นี่เด้ 100%แต่ว่าหมู่อื่นบ่รับประกันให้แต่ว่าถ้าเลี้ยงในลักษณะที่การแนะนำนี่คือบ้าพลาดยาก
ครับ พลาดยากเนาะครับเนาะ
พลาดยากคือมือใหม่บ่อยากซื้อร้อยน้อย
ครับ
แค่แน่สามมันเฮาซื้อร้อยใหญ่ไว้
ครับได้หน่อยโตกับสามมัน
สามมัน
ครับขอให้มันเป็นร้อยไงมันอ้วนไว้เฮาสิมีกำลังใจจังสิบ่ครับ
คือในการเลี้ยงนี่เฮ็ดให้เจ้าของมีกำลังใจก่อน
ครับ
สมมุติว่าเงิน100,000เฮาซื้อเอาสองตัว
ครับ
เฮามาไว้เฮ็ดหัวอาหารแต่30,000
ครับ
นี่โอเค
อืม
นี่บ่เบิดเงิน30,000
ครับ
คันจะซื้องัวรอยใหญ่ผลสำเร็จ
แน่นอน100%นะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่คือ
ครับ
คำฝากจากพ่อแปรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันบ่มีหม่องขายนะครับงัวขุนนะครับพ่อแปรไปรับซื้อนะครับเอาฝากเบอร์นะพ่อบ่ได้ฝากเบอร์อยู่
เบอร์ 088 110 7823
ครับ อันนี้คือเบอร์พ่อแปรนะครับ
พ่อแปรบันแดง
น้ำบันแดงบันแดงนะครับ
ว่าบันปักกยาน้อย
ครับคนบันแดงมาอยู่บันพักขยาน้อย
แม่น
นะครับเมื่อนี้นะครับขอขอบคุณพ่อแปรนะครับเพิ่นมาให้ผมพาพ่อแม่พี่น้องเขามาเยี่ยมฟาร์มเพิ่นนะครับแล้วก็มาแนะนำนะครับข้อมูลการเลี้ยงนะครับ การขายงัวเนื้องัวขุนนะครับหรือว่างัวต้นน้ำเพิ่นก็ได้แนะนำเพื่อกันเมื่อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่ได้คุยกับพ่อแปรไปแล้วนะครับก็จะได้เห็นว่านะครับพ่อแปรนี่นะครับเพิ่นกา มีการเลี้ยงงัวนะครับเลี้ยงงัวขุนนะครับแล้วก็เป็น ในห้อยนะครับในห้อยเพื่อ มีงัวซื้องัวขายงัวหมุนนะครับแล้วก็มีการ จับงัวจากพ่อแม่พี่น้องนะครับคันพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเบิ่งแล้วนะครับบ่มีหม่องขายนะครับเลี้ยงงัวขุนบ่มีหม่องขายก็สามารถโทรมาหาพ่อแปรได้นะครับเดี๋ยวเพิ่นสิไปดูแลให้เพิ่นว่าจังซี่นะครับมื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ